กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ผมได้ไฟล์ mod ไอตัวไออันนี้มาแล้วนะ mod ภาพสวยจริง mod เสียงท่อลั่น mod อูใหม่ mod พวงมาลัยแต่ง mod คนล้างรถอ่า ผมก็ได้ไปลิงก์มาแล้วนะอืม แล้วผมก็ลงเรียบร้อยนะไปดูในตัวเกมกันเลยนะ เราต้องลงให้ถูกเหมือนคลิปที่ผมลงไปนะถ้าเกิดลงไม่ถูกเมื่อไหร่มึงอดเล่นแน่ เราต้องลงให้ถูกนะเราต้องลงให้ถูกนะคะเอ้ยไม่ใช่ นะเราเป็นผู้ชายเอ้ย ไปนะ นี่นะ ก็จะประมาณเดี๋ยวนะรู้สึกมันอันเดิมไหมให้เอาลงถูกต้องปะเนี่ย ผมแน่ใจว่าผมลงถูกต้องแล้วนะ เอาใหม่นะเอาใหม่
น้องๆใช้ตัวไหนดาวน์โหลดก็เข้าไปดู นึงนะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่
พิมพ์ใหญ่ เอาไหมนะ ตัวพิมพ์ใหญ่หมดใช่ไหม ยังไงต่อเนาะ
อ่าแล้วก็เทอร์โบครับ T U R B O
ยังไง
นะครับนี่รหัสแตกไฟล์นะครับใส่ตามพี่เลยนะครับอ่ากดโอเค อ่ารอแตกไฟล์แป๊บหนึ่งนะครับ
อืม
เอาล่ะเมื่อแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้เป็นไฟล์ตัวนี้มานะครับ โอ บี บี สองศูนย์ศูนย์หกสามห้าสังเกตดูนะครับตรงหมายเลข
แป๊บนึงครับเอาตัวจริงนะ ไปที่ตัวจริง หาก่อนนะ อันนี้ตัวจริงนะอ่าเจอละ แตกไฟล์ แตกไฟล์ครับ เฮ้ยหยงชุนหยง โอ้ตกใจหมดนะ แมวบ้านไหนมานะ เอาแล้วทำไมเราไม่ได้อะ What the What the fuck เอาจริงดิ เอาทำไมไม่ได้วะ มันก็ยังเหมือนเดิมอะ ผมก็ไม่อยากจะพูดมากหรอกนะ ผมก็ไม่อยากจะพูดมากหรอกนะ เมื่อไหร่มันจะได้วะเนี่ย